สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็นตัว demo ให้พอนึกภาพออกเกี่ยวกับ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะฮะสัปดาห์นี้เราจะมี demo เยอะนิดนึงนะฮะจะได้เห็นภาพเพราะว่า เราเรียนทฤษฎีมาหลายสัปดาห์แล้วนะฮะถ้าเห็นภาพชัดขึ้นอาจจะทำให้อยากเรียนเพิ่มมากขึ้นเล็กน้อยนะฮะโอเค ผมก็จะใช้คลิปนี้ไว้โฆษณา ขายของวิชานิดนึงนะฮะเผื่อจะมีคนสนใจมา Subscribe แล้วก็มาเรียน ในกลุ่มมากขึ้นนะฮะ โอเคนะฮะ พอคิดว่ามีประโยชน์ฮะไม่ได้ขายของอะไรนะครับโอเค โอเคเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องแรกที่เราจะ demo ให้ดูจะเป็นเรื่องที่เรียกว่า dimension reduction นะฮะอย่างที่เราเคยบอกว่า input ของเราเนี่ยโดยมากก็จะเป็นจุดที่อยู่ใน space ที่มันมิติสูงๆ ซึ่งปกติพอ3มิติเราก็นึกภาพไม่ออกแล้วเนาะนะฮะถ้ามี มากกว่า3มิติเราจะนึกแทบจะนึกภาพไม่ออกเลยทีเดียว นะฮะแต่ทีนี้มันมี Data อะไรบ้างที่อยู่ไกลกว่า 3 มิตินะฮะ ผมจะยกตัวอย่างให้พอเห็นภาพก็คือเขาเรียกว่าเทคนิคหนึ่งที่ทางฝั่งData Science เอามาใช้วิเคราะห์พวก ภาษาธรรมชาตินะฮะก็คือเทคนิคที่เรียกว่า word embedding นะฮะ word embedding จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากคือปกติเรามีคำนะฮะ เรามีคำใน อะไรนะ ในภาษาธรรมชาติฮะเช่น ผมจะยกตัวอย่างเช่น king queen อย่างนี้เป็นต้น man แล้วก็ woman นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ทีนี้ในเทคนิคในทางการประมวลผลภาษาธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีวิธีบางอย่างที่จะแปลง ผมขอไม่พูดนิดนึงนะฮะว่าเขาทำมายังไง แต่ว่าเขาจะแปลงคำพวกนี้นะฮะให้กลายเป็นจุด นะใน vector space นะฮะเดี๋ยวในตัวอย่างของเราเนี่ยเราจะโหลด library ที่ชื่อ spaCy มานะฮะ PACY ซึ่งมีคำพวกนี้ที่เขา train มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้ มันจะแปลงคำพวกนี้นะฮะผมจะเรียกว่าเป็นเวกเตอร์นะฮะ อันนี้เรียกเป็นเวกเตอร์ k แล้วกัน แล้วก็ q แล้วก็ m แล้วก็ w แล้วกันนะฮะ ทีนี้เวกเตอร์พวกนี้มัน เขาพยายามแปลงให้เวกเตอร์ที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะ มีความหมายใกล้กันประมาณนี้แล้วกันเข้าใจแค่นี้ก่อนก็น่าจะพอนะฮะโอเค ทีนี้ เนื่องจาก ทีนี้พอเวกเตอร์เนี่ยมันที่ใน space เนี่ยมันมีconcept ของความหมายมันไปได้ยังไงนะฮะจริงๆมันก็มาจากสถิติ แล้วก็คำไหนอยู่ใกล้กันคำนี้อยู่ใกล้กันมันปรากฏใกล้กับคำอื่นๆยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะพวก context ที่คำปรากฏเนี่ยมันก็ทำให้เรียนรู้อะไรออกมาได้ แต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์คือมันมีความหมายบางอย่างปรากฏขึ้น อันนี้ผมจะ demo ให้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะฮะอย่างเช่น king กับ queen เนาะ กับ man กับ woman เนี่ยสิ่งที่เขาเอามาทำเนี่ยเอามาแก้โจทย์พวกที่เรียกว่า analogy ได้นะครับ analogy แก้ยังไงนะฮะ มันก็อย่างนี้ฮะ หลายคนเคยเจอโจทย์นี้เนาะ man woman แล้วก็ถามว่า king คู่กับอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะฮะพอเรา represent คำเป็นจุดใน vector space ที่บังเอิญมัน represent ความหมายด้วยเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจมากก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราเอาman ไปลบ woman เนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือความหมายที่มันเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะ คือเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิงเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะ expect ว่าถ้า king กับ queen เนี่ยมันจะต่างกัน มันก็ควรจะต่างกันด้วยเวกเตอร์ที่เทียบกับ man กับ woman นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาm เอา king มานะฮะ โอเค แล้วก็ลบ component ของ man เข้าไป แล้วก็บวก component ของ woman เข้าไปเนี่ย เราควรจะต้องได้ยังไงครับ king เอาความเป็นผู้ชายออก แล้วก็ใส่ความผู้หญิงก็ควรจะได้ใกล้ๆกับ queen เนาะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ซึ่งถ้าดูรูปก็ประมาณนี้ฮะ เรามี man ถ้าเราดูผมเขียนใน 2 มิติให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้ลองไป search ดูได้มีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะฮะ man เป็นเขียนแค่ m แล้วกันนะ m แล้วก็ woman สมมติว่า woman อยู่นี่ นะฮะ เวกเตอร์ที่ลบกันก็คือตัวนี้เนาะเส้นนี้ ทีนี้เราไปดูอีกเวกเตอร์หนึ่งครับ คือเวกเตอร์ king สมมติว่า king อยู่ตรงนี้ king อยู่ตรงนี้ พอเราเอาสีเขียวไป add กับ king เนี่ยนะครับ คือเราอยากรู้ว่า โอเค ถ้า man เชื่อมกับ woman ใช่ไหม king จะเชื่อมกับอะไร เราก็วิ่งตามด้วยเครื่องหมายนี้ อันนี้ก็คือ m ลบ m บวก w นะ w ลบ m นะฮะ สิ่งที่เราได้ก็คือของที่อยู่แถวๆนี้นะฮะ ก็คือไอ้เวกเตอร์ queen เฉยเลยนะฮะ ก็คือ queen อยู่นี่ เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นการใช้ concept ของ เวกเตอร์นะฮะ บวกลบเวกเตอร์เนี่ยนะฮะ มาพูดถึง ความหมายของคำเลยทีเดียวนะ ซึ่งการทำ word embedding เนี่ยมันได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้โดยน่าตื่นเต้นมากเลยนะฮะ ทีนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ dimension reduction ก็คือ word embedding เนี่ยโดยมากมันก็จะมีคำอยู่เยอะมากฮะเดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูนะฮะ ทีนี้การประมวลผลคำเนี่ยในตัวอย่างที่เราใช้เนี่ย spaCy เราใช้ โมเดล MD นะฮะก็คือมี median นะฮะมี medium นะฮะก็จะมีคำอยู่ประมาณน่าจะสัก70,000คำแต่ละคำก็เป็นเวกเตอร์ใน 300 มิติ นะฮะ เป็น r ยกกำลัง 300 เนาะ แต่บางทีคำที่เราสนใจเนี่ย มันอาจจะไม่ถึง 70,000 คำอาจจะมีแค่ไม่กี่คำนะฮะทีนี้เราสามารถที่จะลดคือมิติของเวกเตอร์เนี่ยมันมีผลหลายอย่าง การหาว่าใครอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะสมมุติว่าเรามีเวกเตอร์ step พื้นฐานในการ solve ปัญหาเนี่ยก็คือปัญหาที่เรียกว่า nearest neighbor เป็นปัญหาพื้นฐานมากเลยในการแก้ปัญหาต่างๆ ที่อยู่บน space ก็คือหาจุดที่ใกล้สุดนะฮะ ทีนี้ nearest neighbor เวอร์ชันที่basic สุดนะฮะก็คือ brute force เนี่ยนะฮะ ก็คือ Nearest neighbor นี่คือให้เวกเตอร์ u นะฮะให้เวกเตอร์ v นะฮะหา u จากเซต A นะฮะที่ u ใกล้ v มากที่สุด มากที่สุดก็คือวัดระยะทางก็คือ distance นะฮะ distance ใน Euclidean space นะฮะ UV เนี่ยนะฮะ minimize ประมาณนี้ ซึ่งถ้าวิธี brute force ก็คือเราสมมุติว่าให้ n นะฮะ brute force เนี่ยจะเป็น O n กับ d นะฮะเมื่อ n เท่ากับขนาดของ a แล้วก็คือเราก็ต้องมานั่งคำนวณระยะทางฮะ d ก็คือv แล้วก็ u เนี่ยอยู่ใน r กำลัง d d เป็นจำนวนมิตินะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเราสามารถลด d ได้นะฮะถ้าเราลด d ได้ อันกอร์เราก็จะรันเร็วขึ้นนะไอเดียพื้นฐานก็เป็นประมาณนี้ แล้วเราจะลดยังไงนะฮะ เราจะได้เรียนเทคนิคที่ชื่อว่า dimension reduction ด้วย Johnson-Lindenstrauss lemma นะฮะ ย่อว่า JL แล้วกันนะฮะย่อว่า JL ไปก่อน อันเนี้ยนะฮะในการพิสูจน์เนี่ยเราจะใช้ property ของตัว random Gaussian นะใน d dimension นั้นก็เดี๋ยวเราก็จะเรียน property ตรงนี้ก่อนแล้วเราคงไม่ได้พูเพราะว่า property ค่อนข้าง ไอเดียง่ายมากแต่บทพิสูจน์อาจจะเทคนิคนิดนึงผมจะขออนุญาตตัดออกนะฮะแต่ว่าเราจะเอาไอเดียตรงนี้มาพิสูจน์ Johnson-Lindenstrauss lemma ซึ่งมันจะสามารถทำให้เราลดขนาด d ได้นะฮะก็คือ d เนี่ยนะฮะ จะลดขนาดไปเป็นประมาณ log log n นะฮะประมาณ O log n ขึ้นกับ error นะฮะแต่ว่าเพราะฉะนั้นถ้า d dimension มันเยอะกว่า n เยอะๆนะฮะก็เราก็สามารถลดขนาดได้ อันกอแทนนี้เป็น nd ก็จะเป็น n log n นะฮะแต่ได้คำตอบที่เป็นประมาณแทน เพราะว่าการลด dimension ก็จะทำให้ระยะทางมันก็เพี้ยนไปบ้างไม่มากก็น้อยอันนี้คือจะเป็น part แรกที่เราจะเรียนกันนะฮะก็คือเรื่อง dimension reduction ตรงนี้เนี่ยไปดู demo กันนิดนึงครับ นะฮะ ผมก็ไปโหลดมาแล้วนะฮะถ้าเดี๋ยวตัวโน้ตบุ๊กนี่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะก็ไปลองเล่นดูได้นะฮะต้องลงตัวspaCy นิดนึงก่อนนะฮะก็ไปโหลดตรงนี้ ถ้าใครจะลอง large model ก็ลองได้นะฮะ en core web large นะฮะเว็บก็คือเป็น data set ที่เขา train มานะฮะ โอเค ผมก็โหลดขึ้นมานะฮะทีนี้ หน้าตาของเวกเตอร์เป็นยังไงนะฮะลองมาดูสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ nlp.vocab นะฮะอันนี้มันจะอยู่ใน vocab นะฮะสมมุติว่าตัว cat มันจะเป็นlexeme อะไรสักอย่างนะ ถ้าเราดูเวกเตอร์ที่ represent cat ก็จะเป็นเนี่ยครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่า dimension เป็นเท่าไหร่นะฮะก็เป็น ดูนิดนึงนะฮะ300นะฮะ300 dimension ก็เป็นอยู่ใน r ยกกำลัง300ลองดูคำอื่นนะฮะ ถ้า cat เป็นอันนี้แล้ว dog เป็นยังไงนะฮะ ก็เป็นอันนี้นะฮะ cat dog นะ โปรแกรมเมอร์ ก็มีนะฮะโปรแกรมเมอร์ cat dog king queen นะก็มีแบบนี้นะฮะ โอเค ทีนี้มันมี vocab อะไรบ้างนะฮะ ก็ผมขออนุญาตลบเซลล์นี้ก่อนนะ มันกินที่นะฮะ นะก็เอามาดูก็มีอยู่เนี่ยครับ700,000คำนะฮะ ทีนี้เราลองพิมพ์ตัวอย่างแล้วกันนะฮะdog cat computer เอา king queen man woman แล้วกัน king queen man woman นะพิมพ์มาดูแล้วกันเนาะ ก็พิมพ์ w กับ vector เอาสัก 5 component แล้วกัน เนี่ยก็จะเวกเตอร์ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็มียาวๆ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการอันนี้ก็เป็นแต่ละคำเนี่ยก็จะเป็นจุดที่อยู่ใน ตัว vector space r ยกกำลัง 300นะทีนี้เราทำอะไรกับมันได้บ้าง เราก็พอเรามีจุดแล้วเราก็คำนวณระยะทางระหว่างคำได้นะฮะแล้วก็ใช้ทำ vector calculus บนคำได้นะฮะเพราะนั้นก็มาดูนิดนึง เราก็จะคำนวณระยะทางเนาะ ผม import math ก่อนนะฮะ ระยะทางก็ Euclidean space ธรรมดานะฮะ ก็ UV มาแล้วก็ลบลบแล้วก็บวกถอด square root เนาะ เรา test ดูได้นะฮะว่า dog dog กับ cat ก็ห่างกัน 4.33 ซึ่งความหมายหน่วยเป็นอะไรไม่แน่ใจนะฮะ แต่เราลองมาดูว่า dog cat programmer นี่อะไรห่างกัน คือเราอยากรู้ว่าโปรแกรมเมอร์มันใกล้หมาหรือใกล้แมวกว่ากันดีกว่า เอาไหมฮะ เนี่ยนะฮะผมก็ test ว่า dog ใกล้กับคอมพิวเตอร์ใกล้กับ cat ใกล้กับโปรแกรมเมอร์ สังเกตว่า dog เนี่ยใกล้กับ cat นะฮะมากกว่าdog ใกล้กับคอมพิวเตอร์ใกล้กับโปรแกรมเมอร์เนาะ ทีนี้เราอยากดูว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะฮะ โปรแกรมเมอร์เทียบกับ cat dog มีอะไรดี king queen man woman แล้วกันฮะ เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็โปรแกรมเมอร์กับคอมพิวเตอร์ระยะประมาณ 6 เนาะ โปรแกรมเมอร์กับ cat 8.9 โปรแกรมเมอร์กับ dog ก็ 9.5 เพราะนั้นดูจะใกล้กับ cat มากกว่านะฮะ เทียบ king กับ queen ก็ไกลพอๆกันนะฮะ man woman ก็ใกล้กว่า man นิดนึงนะฮะ woman ก็ใกล้กว่านิดนึงประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะdemo ตัว ที่ king queen ให้ดูนะฮะ ไม่รู้จะได้ป่ะผมยังไม่ได้ test เลยนะฮะ โอเค ทีนี้เรามี สี่ตัวเนาะ king ก็เป็น nlp.vocab เนี่ยแล้วก็ลองดูนะฮะ queen นี่เป็นตัวไหน queen เป็นตัวนี้ อาจจะดูไม่รู้เรื่องนะฮะ เอาสัก10 8 coordinate ก็แล้วกันนะประมาณนี้เนาะ queen เสร็จแล้วเราลองเอา king ลบman บวก woman ดูนะฮะ สัก8 coordinate ดูใกล้ไหมฮะ ดูไม่ค่อยออกอยู่ดีเนาะ นี้เราลองหาว่ามันระยะทางเป็นเท่าไหร่กับ queen แล้วกันเนาะ ก็ distance queen กับ king ลบ m ลบบวก w นะก็ 4 ประมาณ 4 ถามว่า 4 นี่ใกล้ใกล้ไหมใกล้ฮะ ก็ใกล้กว่า cat กับ dog นะฮะ ใกล้ใกล้ใกล้มาก ทีนี้มีคำอื่นที่ใกล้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 กว่านี้ไหมนะฮะ ก็ลองมาเขียนโปรแกรมกันนิดนึงนะฮะ ผมจะลองเขียนโปรแกรมนิดนึงนะฮะ ลองดูนิดนึงนะฮะ ผมให้มันพิมพ์มาด้วยเวลาเจอคำที่มันดีกว่าคำแรก ซึ่งผมก็สุ่มมานะฮะ แต่จะนานมากสังเกตว่าเออนานอยู่นะฮะ มันมี700,000คำนะฮะ โอเคนะฮะ มันช้าจัดผมไปเรียก distance function ของผมคำนวณเองมันช้านะ ก็ไปใช้ของตัว numpy นะฮะ ก็เร็วขึ้นเยอะนะฮะ ผมพิมพ์มาด้วยทุกๆ50,000คำนะฮะ ตอนนี้ใกล้สุดกับ queen สุดก็เป็น king อยู่นะฮะอ๋อผมพลาดนะฮะ มันใกล้ใกล้กับ king ลบ woman บวกลบ man บวก woman ก็ยังเป็น king อยู่นะฮะ เพราะว่า king มันก็ใกล้กับ king นะมันก็เราต้องกันนิดนึงไม่ให้มันเจอ king นะฮะนะเอาใหม่นะฮะ ห้าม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 เจอ king นะฮะได้ queen ออกมาแล้วนะฮะนะก็ใกล้ใกล้สุดเจอก็เป็น queen แบบนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เร็วเร็วขึ้นเยอะเพราะว่าคำนวณระยะทางผมใช้ตัวฟังก์ชัน norm ของ numpy นะก็คำนวณเร็วก็เจอ queen แล้วนะฮะ ทีนี้เราทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมนะฮะ ทีนี้ตอนนี้ dimension มันเป็น 300 นะฮะเพราะว่าศัพท์มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าศัพท์น้อยเนี่ยมันโดยมากมันจะเราใช้ dimension น้อยมันจะ learn ได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่า dimension มันควรจะแปรผันกับจำนวนคำศัพท์ที่เรามีด้วยนะแต่ทีนี้ถ้าคำศัพท์ที่เราสนใจเนี่ยมันน้อยอยู่นะฮะเราก็อาจจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าdimension reduction ได้นะฮะทีนี้Johnson-Lindenstrauss lemma เนี่ยมันบอกอะไรนะฮะมันก็จะให้ฟังก์ชันของเราหน้าตาแบบนี้ครับนะฮะไอเดียคร่าวๆในการทำ dimension reduction เนี่ยนะฮะก็แค่นี้เลยนะฮะก็คือเราก็จะสุ่ม d dimension Gaussian นะฮะ u 1 u 2เป็นถึง uk เลยนะฮะตัวในหนังสือเนี่ยนะฮะพวกเวกเตอร์เขาจะทำเป็นตัวหนา ซึ่งเราก็อาจจะไม่สะดวกทำตัวหนาไม่ได้ตอนผมเขียนนะฮะแต่ก็ถ้าดูหนังสือจะเห็นว่าเป็นตัวหนานะฮะโดยมากเราจะพยายามแยกแยกได้ว่าตรงนี้เป็นค่าตรงนี้เป็นเวกเตอร์นะผมพยายามใช้ตัวแปรคนละตัวกันถ้าเกิดมันต้องใช้ตัวเดียวกันเวกเตอร์ผมจะใส่หัวขึ้นข้างบนอย่างนี้ให้นะฮะมีลูกศรนิดนึงโอเคนะอันนี้ก็ d dimensional Gaussian นะฮะนะเสร็จแล้วก็ที่เราจะทำก็คือเป็น d dimensional Gaussian ที่แต่ละ coordinate นะฮะ เป็น standard normal นะฮะ standard Gaussian ก็คือ นั่นคือ mu เท่ากับ0นะฮะ แล้วก็ sigma เท่ากับ1นะฮะ variance เท่ากับ1นะ sigma star เท่ากับ1 sigma square เท่ากับ1นะโอเค เสร็จแล้วเราก็จะสร้างฟังก์ชันอย่างนี้เลยนะฮะ รับเวกเตอร์ v แล้วก็เท่ากับ ก็คืนเวกเตอร์กลับมานะฮะ ก็เป็น u 1 dot v u 2 dot v นะไปเรื่อยๆ จนถึง u uk แล้วก็ dot กับ v นะก็ได้เวกเตอร์ออกมา ซึ่งอันนี้จะเป็นเวกเตอร์ที่อยู่ใน r ยกกำลัง k นะสังเกตว่าv เนี่ย จาก v นะฮะที่อยู่ใน r กำลัง d นะฮะเรา map ไปหา fv นะที่อยู่ใน r กำลัง k ซึ่ง k ก็จะน้อยๆหน่อยนะประมาณนี้ แล้วเราก็พยายามจะบอกว่าโอเค ระยะทางมัน preserve นะฮะทีนี้มันจะ preserve ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมี theorem เราจะบอกประมาณว่า สังเกตว่าพอเรา map จาก r กำลัง k ไป r กำลัง d เนี่ย ความยาวซึ่งมันควรจะ ความยาวเนี่ยมันก็จะสเกลไปตามตัว dimension ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ มันจะสเกลไปเป็น root นะฮะก็คือเราจะบอกว่า fv เนี่ยนะฮะความยาวของ f vector v ที่เราสนใจเนี่ยนะฮะ มันจะประมาณroot k เท่านะฮะของความยาวของ v เดิม ประมาณนี้นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ theorem ตรงนี้ต่อไปนะฮะ โอเคนะฮะซึ่งจะพิสูจน์นี้ได้เนี่ยมันจะใช้Property ของ random Gaussian noise Gaussian point นะฮะก็จะเป็น Gaussian เขาเรียก Gaussian annulus theorem นะซึ่งเราจะ state ให้เห็นแล้วก็คงไม่ได้พิสูจน์นะฮะโอเค เรามาดูโค้ดกันนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้ก็ ฟังก์ชันสุ่ม Gaussian นะฮะเสร็จแล้วผมก็เราต้อง init ตัว เวกเตอร์ k นี่จะเป็น dimension ซึ่งเดี๋ยวเราผมจะเก็บไว้นะฮะก็คือเราจะใช้เป็น 50 นะฮะ ลองดูเลขต่างๆได้นะฮะก็ลองดู สมมติว่าเป็น 50แล้วกันนะฮะ ตัวฟังก์ชัน JL นี่ก็หลักๆก็ dot product แล้วก็ผมจะหารตัว square ของ dimension ไปด้วยนะฮะเพราะว่าจะได้สเกลตามเมื่อกี้เลยนะฮะโอเคนะฮะ ก็ init vector มา 50 ตัวนะฮะแล้วก็หา vocab จาก dog ก็เป็นอันนี้นะฮะ cat ก็เป็นอันนี้ ประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูคำนวณระยะทางของศัพท์พวกนี้กันนะฮะ อย่างเช่น cat กับ dog นี่ก็ 4.76นะ4.76 ซึ่งถ้าเราดูข้างบน นะ cat กับ dog นะเปลี่ยนนี้เป็น cat แล้วกัน นะ cat กับ dog นี่เป็น 4.33 เนาะ เราสุ่มมาได้เหลือเป็น 4 จุดเท่าไหร่นะ 4.76 ก็เพี้ยนนิดหน่อยนะฮะ มันยังไงมันก็เพี้ยนอยู่แล้วนะ นะฮะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเราเทียบกับ dog cat แล้วก็ king เมื่อกี้คำพื้นฐานผมเป็นคำว่าอะไรนะ เป็น dog แล้วกันนะฮะ dog cat อันนี้ผลข้างบนเนาะ เราก็เอาสูตรเดียวกันมาเลย แล้วคำนวณด้วย คำนวณระยะทางโดยดูจากตัว ที่คำนวณตัว อันนั้นแล้วนะฮะ ก็คอมพิวเตอร์ cat dog king queen ก็ประมาณนี้เนาะ10 10นะฮะ ถ้าเทียบกับข้างบนเนี่ยผมเอาข้างบนมาให้ดูนะข้างบนนี่คือคำนวณตรงๆนะฮะ ข้างบนก็ประมาณนี้8 5อะไรเงี้ยนะฮะ dog 10ก็สังเกตว่ามันก็มีความเพี้ยนบ้างแต่ว่า ก็ต่างกันไม่เยอะนะฮะ ถ้าลองใช้สัก10 10 dimension มันจะคำนวณเร็วขึ้นเยอะนะฮะ ก็จะเห็น เทรนด์ว่าคล้ายๆกันเนาะ ถ้าเพิ่ม dimension ก็50แล้วกัน 50 มันก็จะใกล้ใกล้ใกล้กับระยะทางจริงมากขึ้นนะฮะ ถ้าสัก100ของเก่าเราเดิมนี่มัน300นะ ถ้าตัดเหลือ100ก็ดูค่อนข้างแม่นแล้วนะฮะ8 8.8 king queen อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เราก็ลด dimension ได้แบบอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้า dimension มันเพิ่มขึ้น มันแล้วแต่สุ่มด้วยนะฮะบางทีก็จะเพี้ยนเพี้ยนบ้างเล็กน้อย ถ้า 300 ก็จะใกล้ๆมากเลย แต่ว่าเริ่มต้น 300 จะลดไป 300 ก็จะดูแปลกๆเนาะเอาแค่ 50 แล้วกัน 50 ก็น่าจะเห็นเทรนด์แล้ว ทีนี้ พอ dimension มันลดลงแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็สามารถคำนวณพวก nearest neighbor ได้ ซึ่งก็อาจจะได้ผลไม่ตรงกันนะฮะ ได้ผลไม่ตรงกัน แต่ว่าถ้าเราหา nearest neighbor แบบ approximate เนี่ย ตัวนี้มันก็พอน่าจะพอเห็นได้ นะลองดูค่าของ โอเคนะฮะ อันนี้เราลองดูเทียบ king กับ queen ดูนะฮะ ก็สังเกตว่าถ้าเรา ใช้แค่ 50 50มิตินะฮะ ก็จะเห็นว่ามันก็ยังใกล้ๆกันนะฮะ อันนี้ distance ข้างบน distance จริงนะฮะ true นะข้างบนเป็น true distance นะฮะ ข้างล่างเป็น approx นะฮะ ถ้าเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ถ้าใช้ 10 ก็อาจจะ error เยอะหน่อยเนาะ ก็ลองสุ่มๆดูมันก็จะเลขมันก็จะเด้งไปเด้งมานิดนึงนะฮะ ถ้าสัก 50 ก็จะค่อนข้างนิ่งละใกล้มีความใกล้อยู่นะฮะเนี่ยนะฮะ4กว่าประมาณนี้นะฮะ โอเค ถ้าไม่มีคู่แข่งอยู่ใกล้ก็โดยมากก็จะหาเจอนะฮะโอเคนะฮะหรือได้คำใกล้ๆกันออกมานะฮะโอเค ก่อนที่เราจะจบตัวอย่างแรกไปนะฮะก็ขอใช้เวลานิดนึงนะฮะพูดถึงประเด็นที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของword embedding นิดนึงนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องนิดหน่อยนะก็คือในตัว word embedding เนี่ยนะฮะมันเรียนรู้จากโดยมากก็มาจาก corpus นะฮะก็คือสร้างจาก corpus นะฮะก็คือข้อมูล text ที่มีขนาดใหญ่เนาะ ทีนี้ อะไรที่มัน อยู่ใน corpus มันก็จะถูกเรียนรู้ออกมาที่ ตัวโมเดลของเราด้วยนะอันนี้ก็เป็นโมเดล นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องโมเดลเนี่ยก็จะถ้าโยงต่อไปปัจจุบันมันจะมีเรื่องของ large language model นะฮะ หรือที่มีการ rebrand มาเป็นอะไรนะ foundational model นะฮะ foundation model ซึ่งโดยทีมจาก Stanford นะซึ่งก็ มีเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อยู่กันตอนนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกริ่นให้ฟังนิดนึง ก่อนละกันนะฮะ ก็คือตัว word embedding เนี่ยมันก็จะเอา bias จากโลกของ corpus ที่เรา train มาด้วยนะฮะ ก็มีคนไปทดลองนะฮะ ก็คือทำ analogy เหมือนกันนะฮะก็ถ้าเกิด man ไปเป็น woman แล้วก็ถามว่า computer programmer เนี่ย จะเป็นอะไรนะฮะ ก็ลองเดานะฮะว่ามันเป็นอะไรนะฮะ เราไป search paper ดูนะฮะ ก็จะพบว่ามันก็มี เรื่องของอาชีพเนี่ยมันก็จะมีทิศทางที่โยงไปหาผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะในบางอาชีพ แล้วก็บางอาชีพก็โยงไปหาผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ ตัว machine learning เนี่ยตอนสร้างโมเดลเนี่ยมันเรียนรู้มาจากตัว corpus ซึ่ง ถ้าเราเอาโมเดลพวกนี้ไปใช้งานต่อ มันก็เป็นไปได้ที่ว่า bias ที่อยู่ใน corpus เดิมเนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อไปให้กับงานอื่น ๆ ที่เราเอาโมเดลไปใช้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนก็วิจัยกันอยู่นะฮะในทางกลับกันก็คือ เนื่องจาก corpus เนี่ยมันการวิเคราะห์พวกนี้มันเห็น bias ใน corpus เราก็เลยเอาสามารถเอา corpus ที่ช่วงเวลาต่างๆเนี่ยนะฮะมาวิเคราะห์แล้วก็ดูว่า bias เกี่ยวกับอาชีพมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างก็เป็นอะไรที่ มีการวิเคราะห์กันนะฮะก็เป็นใช้ Data Science เนี่ยแหละมาวิเคราะห์ เรียกว่าความเชื่อทางสังคมนะฮะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะถ้าใครสนใจจะอ่านเรื่องนี้ ก็ติดต่อได้นะก็มี paper ให้อ่านเยอะเลยนะฮะก็ขอทิ้งท้ายไว้ก่อนจะจบสั้นๆว่าตัว word embedding ที่เป็นตัวอย่างเราเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่อง bias นะฮะเพราะนั้นก็ ถ้าเผื่อใครจะสนใจไปดูต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ สิ่งที่เรียกว่า dimension reduction นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะไป ดู property ที่เราเรียนกันนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกนะฮะเดี๋ยวตัวอย่างถัดไปเราจะมาดูเรื่องของการ แยก Gaussian 2ก้อนออกจากกันนะฮะอันนี้จะเป็น intro เกี่ยวกับ property ของGaussian random Gaussian เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะโยงไปถึง เรื่องที่เราจะเรียนในบทที่ 2 ก็คือsingular value decomposition นะครับ เดี๋ยวไปดู demo ถัดไปกันครับ